สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวกับการในเวลา สิบห้า นาฬิกากันสักครู่นะคะ ประธานกกต.ยืนยัน เลือกตั้งเทศบาลนายกเทศมนตรี สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้มีความพร้อมทุกขั้นตอน พร้อมระบุเรื่องร้องเรียนลดลง นายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.กล่าวถึงความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า กระบวนการเตรียมการทั้งบุคลากร งบประมาณ และวัสดุอุปกรณ์มีความคืบหน้าไปตามแผนงานทุกประการ ซึ่งในวันนี้ได้มีการอบรมวิทยากรที่จะไปถ่ายทอดความรู้สู่เจ้าหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ขณะเดียวกันได้มีการจับสลากเลือกผู้ตรวจการการเลือกตั้งที่จะปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ ซึ่งมีการแต่งตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน อีกทั้งยังมีการตั้งคณะกรรมการประจำเทศบาลต่างๆเรียบร้อยแล้ว ส่วนการแบ่งเขตก็เสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วเช่นกัน ถือว่าเป็นการเตรียมการเป็นไปตามที่วางแผนไว้ทุกประการ ส่วนข้อมูลการเลือกตั้งอบต.เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พบการร้องเรียนกว่า สามร้อย เรื่องในครั้งนี้จะมีการถอดบทเรียนเพื่อหาวิธีแก้ไขและปรับปรุงให้สามารถทำได้อย่างดีที่สุด และพบว่าที่ผ่านมาตัวเลขคำร้องในแต่ละครั้งจะลดลงเรื่อยๆ จังหวัดร้อยเอ็ด สนธิกำลังทหาร ตำรวจฝ่ายปกครอง จับเครือข่ายลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมยึดของกลาง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ชิ้น มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สนองนโยบายรัฐบาล พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ปราบปรามอย่างจริงจัง เบื้องต้น เจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อกล่าวหา กับนายชัยเจริญ หรือตี อายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยกล่าวหาว่าช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้ด้วยประการใด ซึ่งตนพึงรู้ว่าเป็นของที่ยังไม่ได้เสียค่าค่าภาษี หรือของต้องห้าม เข้ามาในราชอาณาจักร โดยยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรโดยถูกต้อง ซึ่งเป็นของที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร โดยหลีกเลี่ยงอากร และการขายสินค้าที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคห้ามขาย รับชมทันข่าวช่วงสุดท้ายกับการอีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบหก นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ